สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ตะเกียบหล่นเลย ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและก็พี่สาวนะครับ วันนี้พี่สาวมาจากต่างจังหวัด
เชียงใหม่ค่ะ
นะครับผมกลับมาที่บ้าน แล้วก็อยากจะลองกินปูไข่ดองนะครับ ผม วันนี้ก็จัดให้ตามขอนะครับ
กับปูไข่ดองมีของแถมให้ด้วย
นี่นี่ ปูเอ้ยไม่ใช่ปู
อะไรเอ่ย <laughs> รีบจัดกลัวฝนตก
<laughs> ฝนตก
แซลมอนดองซีอิ๊ว
ใช่แล้วก็มีกุ้งครับผม
อือหือ
อือหือ มา
อือหือ มาจัดเลยนะ
ไม่พูดมากให้เสียเวลาครับ
ชิมน้ำจิ้มก่อน
ชิมเลยชิมเลยวันนี้ น้องมิกกับน้องนนท์
อือหือ
ไม่ว่างนะครับ ผมน้องมิกไป ในเมืองนะครับ ส่วนน้องนนท์ก็ยังไม่ชวนมานะครับ <laughs> วันนี้กินกับพี่สาวก่อน
อย่างแซ่บครับน้ำจิ้ม
อืม
อือหือขอ
อันนี้คือพี่สาวแท้ๆเลยนะครับ คุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ
เต็มโต๊ะเลยครับ วันนี้ วันนี้มีข้าวญี่ปุ่น ลองเลยลองเลยว่าอร่อยจริงหรือเปล่า ไม่ได้โม้นะครับ
อือหือ
อืม
น้ำจิ้มอย่างแซ่บอ่ะ
ใช่ไหมน้ำจิ้ม
อืม
มีนี่ด้วยนะครับสาหร่าย แล้วก็มีสาหร่ายอันนี้ด้วยนี่แต่เขากินไม่ได้ เพราะว่าติดฟัน
อ๋อ ยำสาหร่าย
ยำสาหร่าย กินอันไหนก่อนดีเอ่ยนูนเขาจัดแซลมอนแล้ว
นี่ อย่างอร่อย
เป็นไง
อืม เด็ด
แต่ผมชิมแล้วไงคุณผู้ชม เมื่อกี้อะ เด็ดมาก
อือหือ นู่นนู่นหันไปมองข้างหลัง
อุ้ย ฝนฝนคุณผู้ชม
มา
มา ผม
ทำเวลา
ต้องกินปูไข่ดองก่อนเลย เพจก็คือ แดกเลยปูไข่ดองนะครับ พิมพ์เลยครับ ในเพจอุตรดิตถ์นะครับผม ร้านนี้แนะนำเลยครับว่าอร่อยมาก
อร่อยจริงค่ะทุกคน confirm
กินยำปูไข่ดอง
ลอง
ลองกินเลย แซ่บ
เมื่อกี้มันไม่มีที่วางไง
<laughs>
อือหือ แค่สีก็กินขาด ดู
สุดยอดบอกเลยไม่มีความคาวครับ
อืม
ครั้งก่อนกินกับน้องมิกกับน้องนนท์ วันนี้ลองให้พี่สาวมาลองกินบ้างนะครับ
อื้อหือ
กุ้งดองซีอิ๊วนี่
หวาน ยังเด้งอ่ะเขาบอก
ยอด นี่น้ำจิ้มแดงครับ มีน้ำจิ้มแดง น้ำจิ้มซีฟู้ด ต่อไปก็ฝนก็จะตก
ใช่
<laughs>
มืดแล้วเนี่ย
อือหือ มันเป็นอะไรที่
อืมดูสิ
เด้งมาก
มันแบบ อือหือ
อือหือ คาวไหม
อืม
ไม่คาวเลยเนาะ
ไม่ค่ะ
สุดยอด
อือหือ อร่อย
อันนี้เป็นกระเทียมบ้าน ไม่มีกระเทียมโทนนะครับ อยากกินกระเทียมโทน
ไม่รู้จะกินอันไหนต่อเลยอ่ะ อร่อยทุกอย่าง
จริงๆ นี่ ดองก็จะเป็นสีแบบนี้ครับ
อร่อยสุดๆใช่ครับ
ซีอิ๊วฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
ลงเม็ดแล้วครับ
<laughs> อืม ตะเกียบก็ไม่อยากจะใช้เลย ช้อนก็แล้วกันครับตักเลยนี่
อื้อหือ
ซีฟู้ด
สุดยอด แซ่บ
มาครับคุณผู้ชมครับ กินด้วยกันครับผม แซ่บๆด้วยกันครับวันนี้ อืม อืม มีสาหร่ายด้วย
ใช
อืม่ ต้องกินแบบนี้ถึงจะถูก
อันยังฮัเซโย
อือหือ
ที่จริงเขาใส่อะไรอีกไม่รู้นะ
ใส่ให้หมด
หรอ
ตอนนี้ครับผม รู้สึกว่าเราจะโดนฝนแล้วนะครับ ไม่เป็นไร กินกลางฝนเลย อันนี้ผมกับพี่สาวนี่แก่ห่างกันสิบปีเลยนะครับคุณผู้ชม ผมยี่แปดพี่สามแปดนะเนี่ย
สามเจ็ด
สามเจ็ดนั่นแหละ
<laughs>
เดี๋ยวว่าปีหน้าก็สามแปดเนี่ย
เออ แหม เพิ่มอายุให้ด้วยอ่ะ
<laughs> อื้อหือ นี่ครับ
อย่าไปกลัวมันกับฝน
ไม่กลัวครับ ความอร่อยฟินสุด
อื้อหือ
อื้อหือกระเทียม นั่น อืม
สุดๆ ดูดิแบบ อื้อหือ สีมันแบบส้มมากอ่ะ โอ้ แน่ใจนะไม่กลัว
<laughs> แน่ใจนะไม่กลัวฝนอ่ะ
ไม่แน่ใจนะว่าไม่กลัวฝนฟังเสียงดิ
เราจะไม่กลัวครับคุณผู้ชม เราจะไม่กลัวฝน
เราจะไม่กลัวฝนครับ เราจะกินจนอิ่มครับ
อื้อหือ อื้อหือ
อื้อหือ
อืม
สีทำไมสวยจังอะ สีสวยมากอะ
อืม
อื้อหือ
เทวดาครับผม อยู่ในลูก กินอีกสักพักหนึ่งเถอะครับ เบาหน่อย เบาหน่อย อย่าเพิ่งตกครับผม ขอให้ลูกกินข้าวแป๊บหนึ่งครับ
อื้อหือ
นี่ตรงนี้เป็นกระดองปู ไม่ใช่กระดองปูดิ ตัวปู นี่คุณผู้ชม ไข่ นี่
อื้อหือมันมัน
ไข่
เอาเหรอ
<laughs>
มันปูไม่เหรอ
เขาเรียกว่าปูไข่ดองก็เราเราก็เรียกไข่แหละ
อ๋อเออใช่ใช่
เห็นไหม เราไหว้คุณผู้ชมฝนหยุดเลย
วิได้ผลว่ะ
ได้ผลไหม บอกแล้ว
โอ้โห มีของดีมีของดี
<laughs>
อือหือกุ้งอย่างเด้ง
ปูอย่างอร่อย
เอามาแล้วมาแล้ว
อ้าว ก็ไหว้รอบแล้วเนี่ย ลูกขอสิบห้านาที เทวดาครับ แต่ผมชอบแซลมอนครับ แซลมอนอร่อยมาก มันมีความหอมอ่ะ และน้ำแบบ น้ำซีอิ๊วเนี่ยมันทำให้แซลมอนมีความอร่อย
อร่อยเนาะ
ใช่ หอมอร่อย
หวานหอมหวานอร่อย
ใช่ครับ
อืม
อืม อืม
อื้อหือ
เอาปูปูปูซื้อปูมาให้กินได้ไหมเนี้ย
เจอกุ้งกับแซลมอนไปคือนี่ก็แบบ ไม่รู้จะกินอันไหนดี
วันนี้ซื้อปูมาให้ลองกินนะเนี่ยแหมปูไม่กินเลย
โอ้โห
ดู
อื้อหือ
อื้อหือ ไข่
ดูดิแบบทุกตัว
ปูต้องจิ้มกับซีฟู้ดเขียว
เหรอ
ใช่
ซีฟู้ดเขียวเราแห้งเชียร์ทุกคน
อือหือ
อือหือ
<laughs> เป็นไง เป็นไง สุดยอด มาแล้ว มาแล้ว มาอีกแล้วฝน อึ๊บ บนหาฝนมาหลายวันนะครับ คุณผู้ชม วันนี้ตกให้เลยครับ นี่ ได้ยินไหมครับ มาแล้ว เม็ดใหญ่ด้วย อย่ากลัวครับ เราอยู่ใต้ฟ้า บนดิน อือหือ
หนักด้วย
อือหือ
โอ้โหดูดู
อือหือ
แน่ใจ
อือหือ
แย่แล้วครับโอ๊ยโอ๊ยกระเด็นโอ๊ย กระเด็นใส่ตา
หยุดก่อน หยุดก่อน หยุดก่อนครับ
เทวดาหยุดก่อนยังไม่อิ่ม โอ้ยแต่ของจริง
เข้าตาเหรอ ล้างน้ำเลย
ไปแล้ว
อืม
อะไรวะ เข้าตาตลอดเลย
น้ำจิ้มมันล้นต้องเทเอาไว้ไกลๆอือหือ
อื้อหือทุกคน
อือหือ
มันเอาเรามาทรมาน
<laughs> นี่แหละอยากกินของอร่อยต้องแบบนี้
มันเอาพี่มาทรมาน
หน้าฝนมันต้องอย่างนี้แหละโอ้โหอร่อยมาก นี่หน้าฝน หน้าฝนอย่างนี้แหละ กินไปกินไปเร็ว
กูปิดน้ำจิ้มก่อน
อือหือ อืม อือหือ อือหือ อืม
โดนโดนเลยนะ
อืม
ดูสภาพ
ไม่อยากยิ้มเยอะผักติดฟัน
ใช่
หัวเราะเยอะผักติดฟัน อืม แซ่บครับแซ่บ ความแซ่บอยู่เลยอย่างนี้แหละมันฟิน อือหือ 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 ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมโอ้ย อืมโอ้ยเข้าตา โอเคครับทุกคนครับคลิปนี้นะครับผมกับ
เฮ้ย
พี่ดาวต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมตอนนี้โอ้ย <laughs> ฝนตกเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ฝนมันตกมาน้ำจิ้มมันกระเด็นเข้าตานะครับผมไม่ไหวไม่ไหว
ใช่แล้ว
เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมกับพี่สาวก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็พี่ด้วยนะครับและพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
เออ
มาอยู่แล้ว <laughs> อยู่แล้วกินต่อ
หือแสบตา เอออยู่เฉยเลยกินต่อครับ
อ่ะ อีกคนละตัว อีกคนละนิดครับคุณผู้ชม
อืมกำลังอร่อยอ่ะ
อร่อยมากฝนก็ตก
อืม
ต้องอย่างแบบนี้สิ แซลมอนอร่อย
อืม
จริงๆ แซลมอนอร่อยมากครับ นี่
อร่อยทุกอย่างครับ
ผมชอบแซลมอนมากเลยตอนนี้ มันมีความหอม
อือหือตอนนี้น้ำย้อยครับ
อืม อืม
กินข้าวกับสายฝนทุกคนกินข้าวกับน้ำฝน
อืม
อืม
มันเป็นอะไรที่เด็ดมาก
ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยกินครั้งแรก
แสบถ้าไม่มี แสบตา
อืม
วันนี้พามากิน หลังจากไม่ได้ถ่ายกับพี่สาวมานานครับผม วันนี้ถ่ายด้วยกัน ฝนก็ตก ไม่มีอะไรพร้อมเลยวันนี้ตะเกียบก็หล่น
รั่วละ
ที่มากินด้วยกันเนี่ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยฝนตกใส่เลย อืม อืม
ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งในชีวิต
อืม
ดูยำสาหร่ายฉันสิถึงขั้นมีน้ำซุปให้กินอ่ะ
ไปเดี๋ยวลาทุกคนไปก่อนเนาะ
ไป ไป
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวลาจริงๆแล้วครับผมพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ ไม่ไหวแล้วครับผมฝนตกเยอะแล้วเปียก